วันนี้ฟิล์มที่เราจะมา review นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นเจ้าตัว proimage 100 นั่นเองนะคะ คือหลายๆคนก็ขอเรากันเข้ามาเยอะแหละว่าแบบพี่คะฟิล์มอันนี้เป็นยังไง คืออยากให้ทำแยกเนาะ คือเราทำรวมกันไปแล้วแหละ อันนี้เราก็มาแยกกันอีกนิดนึง แล้วก็วันนี้เราอยู่ในที่ที่ outdoor ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตัว 100 เนี่ยก็จะเหมาะมากนะคะ ตัวนี้บอกก่อนเลยนะว่าก็เป็นตัวที่เราชอบอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน คือเรารู้สึกว่ามันได้สีละมุนที่เหมือนกับ Kodak Color Plus 200 แล้วก็มีความแบบสีฉูดฉาดนิดนึงนะคะ ของเจ้าตัว Ektar 100 มาผสมกันกับตัวนี้นะคะ ก็เลยเป็นเจ้าตัว proimage 100 นั่นเองอะแล้วก็กล้องนะคะที่เราเลือกจับคู่มาวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ minolta srt202 นั่นเองที่เราหัดเล่นกันไปใน EP ล่าสุดนั่นเองนะคะ ของเราวันนี้นะคะใช้ minolta srt202 นั่นเองตัวนี้เพิ่งได้มาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ใช้ฟิล์มนี่ Fuji Pro 400H นะ ทีนี้นะคะ พอเข้ามาอยู่ในที่ร่มใช่ป่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรมันติดลบใช่ไหม อย่างที่เราเมื่อกี้เราพูดเอาไว้ใช่ป่ะเราพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเหมือนแบบถ้าเราอยู่ในที่ร่มใช่ป่ะค่า speed shutter มันจะต้อง ทำไมมันต้องน้อย
Speed shutter ไหนแล้วนะ
คือตัวเลข เดี๋ยวไปดูกันว่ารูปที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ โทนสีจะสวยแค่ไหนปะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่การใส่ฟิล์มนะคะ มันก็เหมือนเดิมทุกๆครั้งนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้เยอะเนาะ เดี๋ยวเราข้ามกันมาที่การตั้งค่าของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ISO นะคะ ก็ใช้ตามฟิล์มได้เลยก็คือ 100 นั่นเองนะคะ ส่วนอันต่อมาคือ Speed Shutter เนาะ เราก็แนะนำว่าตั้งแต่ 250 จนถึง 1,000 นะคะ แล้วก็ค่า F เนี่ยตั้งไว้ที่ 4 ได้เลยจ้า มาสรุปข้อดีแล้วก็ข้อเสียของฟิล์มตัวนี้กันค่ะ เพราะว่าเราก็ยังชอบโทนสีของเจ้าตัว proimage 100 อยู่นะ คือมันมีความละมุนผสมไปกับสีสัน เราว่ามันแบบลงตัวแบบสุดๆไปเลยนะ
ก็คือถ้าตกก็คือตกคนแรกคือหา
ได้ห้อยขาได้ปะ
ได้
ไป
คนอ้วน วิถีของคนอ้วนก็คือคนอ้วน
แล้วก็ตัวนี้นะ ถ้าเราแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปถ่ายใช้แสงประมาณเราเราว่าตั้ง speed shutter ไว้ที่ 500 ถึง 1,000 อันนี้จะโอเคกว่านะคะ สีมันจะสดมากกว่านี้นะ แล้วก็ในส่วนของ grain หรือว่าเนื้อฟิล์มเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะ ละเอียดแล้วก็เล็กมากๆเลยด้วย แล้วก็ในเรื่องของราคานะคะ เราว่ามันก็ไม่แรงจนเกินไปพอจับต้องได้ ตัวนี้นะ ถ้าเต็ม 10 นะคะ เราให้ไปเลย 9.5 ค่ะ คือมันควรมีติดตัวไว้จริงๆนะ เหมาะมากสำหรับการไปถ่ายที่ที่ outdoor นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเบื่อนะคะ กับการเล่นฟิล์มตัวเดิมๆ อย่างเช่น Kodak Color Plus 200 อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัว proimage 100 ดูก็ได้นะคะ เราว่า work สุดๆไปเลยเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่ามีคนที่ถามเรามาเหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะได้รูปอยู่บนคลิปคะทำยังไงถึงจะเอารูปออกมายังไงอะไรแบบนี้นะคะ ไปลง IG Facebook อย่างนี้ทำยังไงนะคะอ่ะพอดีเรากำลังจะลงงานพอดีเราก็เลยคิดว่าเอามาบอกทุกคนด้วยละกันนะคะเผื่อใครยังแบบสงสัยอยู่นะ อันนี้นะคะก็เป็นฟิล์มที่เราไปล้างมา อันนี้เราล้างมาจากร้านเชอรี่นะคะ หรือว่าร้านโดมท่าพระจันทร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ล้างสแกนม้วนละ 100 บาทนะคะ อย่างละ 50 เนาะ คือต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะให้ของไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าที่เหมือนกันแน่ๆนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือใบฟิล์มนั่นเองนะคะ ก็คือฟิล์มที่เราไปถ่ายมานะคะ เขาก็จะล้างแล้วก็ตัดมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้กักฟิล์มแบบนี้กลับไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกกับทางร้านก่อนนะคะว่าล้างแล้วก็สแกนแล้วก็เก็บกักฟิล์มให้ด้วยนะคะ เขาก็จะได้เก็บกักเอาไว้ให้เนาะสำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ ว่าเหมือนเราถ่ายตัวไหนไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเอามาเก็บได้เนาะทีนี้พอเราล้างแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอะชอบร้านนี้ตรงที่แบบเขามีใบปริ้นแบบนี้ออกมาให้เราด้วยนะคะ มันก็ทำให้เราเห็นก่อนนะว่าแบบมันมีรูปอะไรบ้างนะคะ ทีนี้พอเราบอกว่าสแกนใช่ไหม เขาก็จะสแกนรูปนะคะ จากใบตรงนี้นะคะ ลงในคอมเนาะ แล้วก็เอารูปภาพปรับทรงปรับสีอะไรก็แล้วแต่ร้านนะคะ มาลงใส่ซีดีนี้นะคะอ๋อแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบเวลาที่เราเห็นรูปออกมาแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ การสแกนของร้านนี้เลยสีมันดูแบบ โอเวอร์เกินไปหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบเขาสแกนออกมาแล้วมันเนียนเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาเจ้าตัวนี้นะคะ เอาใบฟิล์มที่เราล้างเนี่ย เอาไปให้ร้านอื่นก็ได้นะคะ ให้เขาสแกนใหม่ให้เราก็ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้นะคะเราก็เอาซีดีนะคะ ใส่ลงไปในคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราก็ได้ แต่อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าคือแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเรามีแฟลชไดรฟ์หรือว่ามี thumb drive หรือว่าแบบอะไรเงี้ยก็เอาไปให้เขา ดูดข้อมูลใส่ในนี้ก็ได้มันจะได้ไม่ต้องเปลืองแผ่นนะคะ บางร้านก็อาจจะดีหน่อยนะคะ เขาก็จะส่งรูปพวกนั้นที่เขาสแกนได้ผ่านไฟล์มาได้เลยนะคะทีนี้เราก็เอาใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ
แค่นี้นะคะ ไฟล์รูปเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในเครื่องเราแล้วแบบนี้นะคะ แค่นี้เองแล้วก็ไฟล์รูปไปลงแบบโซเชียลมีเดียช่องทางไหนก็ได้ คือเอาจริงๆอ่ะมันง่ายมากๆ แต่แค่บางคนเหมือนแบบคิดว่ามันจะต้องยากหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแค่นี้แหละง่ายมากๆ ก็นั่นแหละขอจบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วย คอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างได้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไร ไปแล้ว บ๊ายบาย